ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของดาวคราดนะ วันราหูอมจันทร์ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกาหกสิบสี่ ที่เราจะถึงเนี่ยนะครับนะ สิบสอง ราศีเนี่ย ดีร้ายประการใด ควรระมัดระวังเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ดาวที่เกิดคาดเนี่ยในวิชาโหรเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงก็คือนะครับดาวที่มีดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระราหูนะฮะ เล็งกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าจ้องกันแล้วนะวันใดก็แล้วแต่นะครับที่ดาวพระจันทร์เข้ามาเอี่ยวด้วยนะถ้าพระจันทร์ตรงข้ามกับพระอาทิตย์เราจะเรียกว่าจันทรคราสนะ ถ้าวันใดนะ นะครับพระจันทร์นะครับอยู่กับพระอาทิตย์เนี่ยเราจะเรียกว่าเขาเรียกว่านั้นจันทร์ดับเราจะเรียกว่าสุริยคราสซึ่งก็ให้ผลนะครับร้ายแรงพอๆกันไม่ต่างกันนะแต่ในวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นวันจันทรคราสหรือวันพระราหูอมจันทร์ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวสิบสองราศีบ้างนะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของใครก็แล้วแต่มีดาวที่เกิดคาดเนี่ยสามองค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาภัพนะครับในภพนั้น เรือนนั้นนะครับมาจากภพไหนเรือนไหนสัมพันธ์อะไรองศาถึงดาวไหนก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดรามตามวิถีชีวิตนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ย วันที่เกิดคาดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะรุนแรงแบบโอ้โหหนักเหมือนกันทุกคนนะส่วนใหญ่จะรุนแรงเนี่ยจะเฉพาะคนที่มีแบบว่าดาวหนักๆตั้งรับเช่นดาวบาปพระเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารดาวพระเสาร์ดาวพระราหูเนี่ยนะยิ่งมีดาวพวกนี้เยอะๆนะต้องระมัดระวังนะถึงแม้มีดาวพวกนั้นเยอะแต่ถ้าเกิดปีนี้ไม่ได้เป็นกาลกินี มันก็ยังพอวางใจได้นะแต่ถ้าเกิดโอ้โหเป็นทั้งกาลกินีด้วยเจอคาดด้วยอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะต้องระมัดระวังให้จงหนักเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เปราะบางพอสมควรนะครับนะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่มากระตุ้นทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับการคาดครั้งนี้คาดไม่เยอะนะคาดแค่สี่ดวงนะก็จะเกี่ยวข้องแค่นี้นะดาวพระจันทร์ดาวพระราหูดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพุธนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ นะครับระวังเรื่องอะไรนะก็ต้องบอกเลยชาวราศีสิงห์ต้องระวังเรื่องของการงานมากๆเลย นะเกิดค่านี้จะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกหงุดหงิดหงุดหงิดนะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนร่วมงานต้องระมัดระวัง นะเพราะมาจากพระราหูมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ นะและจะไปกุมกับดาวพระจันทร์ที่มาจากเจ้าเรือนวินาศแล้วเกิดคลาดในวันนั้นคุณจะหงุดหงิดเกี่ยวเรื่องผลงานมีการโบยงานมีการซุกงานนะมีการแอบทำอะไรกันลับๆนะโดยที่เราไม่รู้เรื่องนะแล้วเวลามีเหตุมีนู่นมีเน่นมันแจ็คพอตโดนที่เรานะอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วเราจะเสียอารมณ์นะเสียความรู้สึกกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือเพื่อนร่วมงานหรือทำงานอะไรด้วยกันเนี่ยนะครับช่วงนั้นอยากให้ระมัดระวังตรงนี้พอสมควรนะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะเอาละนะแล้วก็ระวังเรื่องอะไรเกี่ยวเรื่องทางบ้านนะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องทางบ้านตัวคุณเองเนี่ยนะอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนในครอบครัวในบ้านหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของ ธุรกิจการงานการบริหารงานลักษณะอะไรต่างๆมันจะมันจะยุ่งยุ่งมันจะวุ่นวุ่นนิดนึงนะแล้วมันก็จะสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของการเงินลาภผลด้วยนะนะครับช่วงนี้เกิดคาดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทำธุรกรรมเกี่ยวเรื่องของการเงินขายที่ขายทางหรืออะไรที่มันหนักๆช่วงนี้เบาก่อนนะ สองสาม วันนี้เบาก่อนนะเพราะเกิดคาดเนี่ยอยู่อยู่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ หนักๆที่ดาวอยู่เนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้นะครับถ้าอะไรที่มันหนักๆยังไงต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญานี่แบบว่าให้ปึ๊กๆเลยนะเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยอันนี้เกี่ยวเรื่องของการงานล้วนๆเลยนะเกิดคือคือจะเครียดอ่ะเกี่ยวเรื่องของการงานเต็มๆเลยเพราะว่าดาวพันธุกับดาวกัมมะเนี่ยสัมพันธ์ถึงกันลักษณะประมาณนี้แล้วเป็นเกิดคาดบนท้องฟ้าเนี่ยนะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะยุ่งยุ่งก็อย่าอย่าตะบะแตกนะก็แค่สองวันเองนะขอขอให้อดทนไว้นะครับเวลามีอะไรก็ทำให้ด้วยสติให้มันผ่านไปด้วยสตินะครับ